ใส่ อันนี้คืออะไรลูกอ่ะรถอะไรครับ
พยาบาล
เออรถพยาบาลเก่งมากเลย อันนี้คือโรงพยาบาลนะครับอ่าโรงพยาบาลรักษาคน คนอะไรลูกที่ไปโรงพยาบาล คนอะไรที่ไปโรงพยาบาลลูก
คน
อ่าคนป่วยเก่งมากค่ะ อันนี้อ่ะรูปอะไรลูก
ขายของ
ขายของเราเราเวลาเราจะไปซื้อของนี่เราไปซื้อที่ไหนครับ ของเยอะๆนี่เขาเรียกว่าที่ไหนลูกพวกผักผลไม้พวกปูพวกปลาพวกอะไรไปซื้อที่ไหนครับ อย่างเช่นเราไปทะเลเอาไปซื้อที่ไหน เออเก่งมากเลยไปซื้อที่ตลาดนะครับ อืมนี่เห็นไหมจะได้ของเยอะแยะเลย อันนี้คือตลาดนะครับเป็น market เห็นไหมอ่ะต่อไปนี่อ่ะรถอันนี้เคยเห็นไหมครับ
เก่ง
รถเก๋งอ่ะรถเก๋งแล้วก็มีไอ้แดงๆอยู่บนหัวนี่นะวิววิวอะไรนี่เขาเรียกว่ารถอะไรลูก อ่ารถตำรวจเห็นไหมอันนี้คือสถานีตำรวจนะคะ police นั่นเห็นไหมสถานีตำรวจเดี๋ยวลูกเด้อให้เราไปเขียนแล้วก็ระบายสีอ่ะต่อไป มาภาพต่อไป อันนี้คือภาพอะไรลูกกำลังถือเข็มฉีดยาอย่างใคร อ่าคุณหมอใช่ไหมคะคุณหมอเขาเรียกว่านางพระ ยา นางพยาบาลไม่บอกลูกคุณหมอเวลาพยาบาลมาฉีดยาให้เรานะนะอันนี้เดี๋ยวอาแต่งตัวแบบนี้คือใคร หืม หืมแล้วมันจะไปไหนนี่นี่คนนี้จะไปไหนใส่หมวกใส่อะไรด้วยนี่ใส่ชุดมี ไอ้ส้มนี่มันจะไปไหนลูกนี่เอ้า ไปทำอะไรลูก ลงไปทำอะไร ขุดอ่าไปเขาเรียกว่าไปทำ นา อ่าชาวนาเห็นไหมลูกอันนี้เขาเรียกว่าชาวนา farmer นะอันนี้พยาบาล nurse อ่าเห็นไหมฮะ อืมต่อไปต่อไปอ่าดูรูปนี้ก่อนอ่ารูปนี้ก่อนอันนี้อะไรลูก รูปสัตว์เวลาเราไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวอยู่ที่ไหนเนาะ
สอง
อ่าเขาเรียกว่าไปเที่ยวสวนสัตว์มันจะมีสัตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะอ่าอันนี้คืออะไรนี่หัวยาวๆคอยาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรลูกสัตว์อะไร อ่ายีราฟอันนี้ล่ะ อ่าช้างอันนี้ล่ะ อ่าสิงโตเก่งมากอันนี้ล่ะครับ
ฮิปโป
เออฮิปโป อันนี้ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเสืออันนี้ล่ะครับ
หน้าสีเถอะ
ม้าอะไรลูก
เป็นตาแพงเอ้ย
เขาเรียกว่าม้าเออม้าลายโอ้เก่งมากเลยเห็นไหมเวลาเราจะดูสัตว์ต่างๆเราก็จะไปเที่ยวที่สวน สัตว์อ่าจะได้เห็นสัตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมครับอ่าต่อไปอันนี้อะไรเนาะนี่ ปลาหมึกอ่าปลาหมึกอะไรลูก เต่าอันนี้คืออะไร
มาหน
เออมานะก็เก่งมากเลยอันนี้มันอยู่ที่ไหนครับ
เอาครูเห็นไหมนะเพื่อนนะเขาเก่งเลยตัวเองไม่เป็น
มันอาศัยอยู่ที่ไหนลูก น้ำที่เขาเรียกว่า ทะเลโอ้เก่งมากอ่าทะเลเห็นไหมพวกปลาหมึกปลาอะไรเราไปไอ มันจะอาศัยอยู่ที่ทะเลใช่ไหมครับอ่าอ้าวทีนี้เราเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรเอ้า อยู่บ้านกุงศรีอำเภอ จังหวัด สกลนครเออเก่งมาก ยังยังสีมาเอาวะ
ค่ะนี่คือมาเอา
เออเออเออโอเคอ่าเพราะฉะนั้นให้เราเขียนบ้านเรานะครับนะภาพบ้านเราอยู่ตรงนี้ดูดูเด้อเออโอ้เก่งเก่งเก่งน้องเด็กจีระเดชเก่งมากเลยอ่ะยก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่า